สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 รักสุขภาพ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ มีทั้ง 4 บทเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนในบทที่ 2 เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ อาหารดีมีประโยชน์เป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ 1. อาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็คืออาหารหลัก 5 หมู่ อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆ ไม่ทำให้เกิดโทษ เช่น ข้าว แป้ง ผัก ผลไม้ นม เนื้อสัตว์ ยกเว้นยารักษาโรค อาหารชนิดต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกาย ล้วนแต่เป็นปัจจัยหนึ่งที่จำเป็นอย่างมากต่อชีวิตนะคะ เมื่อร่างกายย่อยแล้วก็จะให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆ เช่น ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ สมอง กระดูก และผิวหนัง ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอของร่างกาย ทำให้การทำงานของอวัยวะภายในร่างกายเป็นปกติ และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายในการต้านทานโรคต่างๆ ทำให้เราไม่เจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ อาหารหลัก 5 หมู่นะคะ คืออาหารที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันรวม 5 ชนิด โดยสารอาหารที่เหมือนกันจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน และร่างกายของคนเราก็ต้องการสารอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่หรือ 5 ชนิดนะคะ ในแต่ละวัน เพราะไม่มีอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งที่สามารถจะให้สารอาหารได้ครบทั้ง 5 หมู่ โดยเราสามารถแบ่งอาหารออกเป็นหมู่หลักๆได้ 5 หมู่ได้แก่ หมู่ที่ 1 นะคะ โปรตีน มีอะไรบ้างเอ่ย โปรตีนนะคะ มีเนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วนะคะ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มันนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราก็รับประทานกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นหมู่ที่ 3 นะคะ เกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ มาจากอะไรเอ่ย พืชและผักนะคะ มีใครที่ไม่ชอบกินผักบ้างเอ่ย เพราะฉะนั้นเราต้องทานผักนะคะ เพื่อเสริมเกลือแร่และแร่ธาตุนะคะ หมู่ที่ 4 วิตามิน ผลไม้นี่ก็จำเป็นนะคะ หมู่ที่ 5 ไขมันก็คือไขมันจากพืชและสัตว์นะคะ ครบ 5 หมู่ ต่อไปเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ มีอะไรบ้าง รูปที่ 1 เลยก็คือ อะไรคะ เป็นสลัดนะคะ มีอกไก่ มะเขือเทศ ข้าวโอ๊ต แล้วก็อะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีผักสลัดอยู่ข้างล่างใช่ไหม อันนี้ถือว่าเป็นอาหารคลีนนะคะ อาหารคลีนก็คืออาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ รูปต่อไปนะคะคือปลาอะไรคะ ปลาแซลมอนนะคะ ก็จะเป็นทานควบคู่กับผักนะคะ ก็คือหน่อไม้ฝรั่งก็คือมีผักแล้วก็เนื้อสัตว์ควบคู่อยู่ด้วยนะคะ กินปลานี่ทำให้เราไม่อ้วนด้วยนะคะ แล้วก็เสริมสร้างเซลล์สมองด้วยนะคะ อันนี้บางคนก็อาจจะชอบนะคะ พวกตระกูลเบอร์รี่นะคะ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ กีวี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่เราก็นำพวกผลไม้พวกต่างๆเนี่ยไปรับประทานกับโยเกิร์ตแบบนี้ก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ได้รับสารอาหารจากผลไม้ไปด้วยนะคะ อีกรูปนึงนะคะก็คือไข่ใช่ไหมคะ ไข่นี่มีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ แต่ก่อนมีความเชื่อผิดๆก็คือห้ามกินไข่วันละ2ฟองใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงนะคะ คนเราเนี่ยจะกินไข่วันละกี่ฟองก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดโปรตีนในร่างกาย แต่เราพยายามหลีกเลี่ยงการทานไข่แดงนะคะ เพราะจะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะ ทานให้ถูกวิธีนะคะ ก็จะทำให้ผลดีต่อร่างกายค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์ เชื่อว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยเด็กๆทุกคนน่าจะชอบนะคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์นี่คืออะไรเอ่ย ก็คืออาหารขยะนะคะ คืออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการน้อย มีแคลอรี่สูง โดยมักประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน หรือโซเดียมในปริมาณมาก เช่น น้ำอัดลม เนี่ยเด็กๆจะชอบน้ำอัดลมใช่ไหมคะ ของหวาน อาหารทอด ขนมขบเคี้ยว ขนมปังกรอบ หากรับประทานบ่อยครั้งนะคะ อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพและปัจจัยก่อให้เกิดโรคต่างๆนะคะ ตามมา เช่น โรคอ้วน โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคซึมเศร้า เป็นต้นนะคะ ทำอย่างไรนะคะ ให้รับประทานอาหารขยะน้อยลง คุณครูมีวิธีมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ผู้ที่มีพฤติกรรมรับประทานอาหารขยะเป็นประจำ และต้องการบริโภคให้น้อยลง อาจลองปฏิบัติตามหลักการง่ายๆเพียงไม่กี่ข้อต่อไปนี้ค่ะ 1. กำหนดเมนูอาหารมื้อหลักและของว่างล่วงหน้า คืออะไรเอ่ย ก็คือการวางแผนเมนูอาหารในแต่ละมื้อช่วยสร้างระเบียบวินัยในการบริโภค ควรเน้นการรับประทานผักผลไม้ เนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมัน ธัญพืชไม่ขัดสี เลือกรับประทานไขมันชนิดที่ดีต่อร่างกายในปริมาณพอเหมาะ เช่น น้ำมันมะกอก อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและหันมารับประทานอาหารที่สดใหม่ปรุงสุกและสะอาดนะคะ ต่อไปนะคะ เน้นการบริโภคโปรตีนและไขมันที่มีประโยชน์ เช่น อะไรเอ่ย เนื้อปลา อกไก่ พืชตระกูลถั่ว และผักผลไม้เป็นต้นนะคะ เนื่องจากทำให้รู้สึกอิ่มนาน และลดความอยากรับประทานอาหารขยะได้ด้วยนะคะ อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์และจำกัดการรับประทานไขมันอิ่มตัวให้น้อยลงนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารเมนูเดิมติดต่อกัน เพราะอาจทำให้รู้สึกเบื่อและหันมารับประทานอาหารขยะอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรคิดเมนูใหม่ๆ ผลัดวันไปเรื่อยๆนะคะ การทำอาหารเนี่ยสนุกนะคะ ถ้าเราทำอาหารเองเนี่ย เราจะได้สารอาหารครบถ้วนมากกว่าเราไปซื้ออาหารขยะรับประทานนะคะ ต่อไปนะคะ ตระหนักถึงผลเสียของอาหารขยะอยู่เสมอ พึงระลึกไว้ตลอดว่าอาหารขยะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพนะคะ เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคอ้วน โรคหลอดเลือดสมอง เป็นต้น เมื่อนึกถึงผลร้ายที่ตามมาอาจทำให้รู้สึกอยากรับประทานอาหารขยะน้อยลงนะคะ ต่อไปนะคะ นอนหลับให้เพียงพอ ควรนอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากการนอนไม่เพียงพอจะทำให้รู้สึกหิวมากกว่าปกติ และอาจควบคุมความอยากอาหารได้ยาก ส่งผลให้รับประทานขนมขบเคี้ยวและอาหารขยะระหว่างมื้อมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ ควรงดรับประทานอาหารก่อนเข้านอน 2-3 ชั่วโมง เพราะอาจรบกวนการนอนได้ คนสมัยนี้ส่วนใหญ่นะคะ จะติดนอนดึก พอติดนอนดึกเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเกิดอาการหิว หิวในช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะไปสรรหาขนมขบเคี้ยวหรือว่ามาม่าอาหารง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นอาหารขยะนะคะ มารับประทาน ก็จะทำให้เกิดโซเดียมเยอะนะคะ การรับประทานมาม่า ตื่นเช้ามาหน้าก็จะบวม ตัวก็จะบวม เนื่องจากโซเดียมเยอะเกินไปนะคะ ในมาม่า ต่อไปนะคะ จัดการกับความเครียดด้วยวิธีที่เหมาะสม เช่น ออกกำลังกาย นั่งสมาธิ ทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ หรือระบายความเครียดให้คนใกล้ชิดฟัง เนื่องจากคนเรามีแนวโน้มจะกินอาหารอย่างไม่ยับยั้งชั่งใจ เมื่อความเครียดหรือรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ไปเราไปดูรูปของอาหารที่ไม่มีประโยชน์กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง รูปแรกนี่เด็กๆทุกคนน่าจะ คุ้นหูคุ้นตากันนะคะ ก็คือ มันฝรั่งทอดใช่ไหมคะ มันฝรั่งทอดนี่ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะเป็นการทอด อาจจะทำให้เกิดไขมันนะคะ ต่อ อันนี้หน้าตาน่ารักนะคะ เด็กๆอาจจะชอบของหวาน โดนัท ขนมปัง ใช่ไหมคะ การที่กินขนมหวานชนิดนี้เป็นประจำเนี่ย อาจจะทำให้เราเกิดโรคอ้วนนะคะ หรือไม่ก็โรคเบาหวาน นี่เด็กๆก็น่าจะชอบอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือเฟรนช์ฟรายนะคะ เป็นอาหารต่างชาตินะคะ อาหารฝรั่งนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่อร่อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินก็ควรจะกินให้พอดี ไม่ควรกินเยอะเกินไปนะคะ นี่ก็เป็น อาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ อาหารฝรั่ง อาหารต่างชาติอีกเหมือนเดิมนะคะ พิซซ่า เด็กๆน่าจะชอบกันนะคะ การที่กินอันนี้น่ะจะทำให้อ้วนเพราะว่าแป้งเยอะนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ ไก่ทอด น้ำอัดลมนะคะ เด็กๆจะชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะจะทำให้ส่งผลต่อร่างกายของเราได้ค่ะ ลูกอมนะคะ ลูกอมเด็กๆก็ชอบ การอมลูกอมบ่อยๆนี้เกิดอะไรคะเด็กๆ ฟันผุใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรอมให้พอดีนะคะ อม เด็กๆจะติดกันมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ติดนะคะ น้ำอัดลม กินแล้วมันสดชื่นใช่ไหมคะ แต่ว่าการกินน้ำอัดลมเกิน2แก้วขึ้นไปเนี่ย เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะคะ ในแต่ละวัน เรามาดูกันในเรื่องของข้อควรปฏิบัติในการกินอาหารนะคะ 1. กินอาหารให้ครบทั้ง3มื้อ คือเช้า กลางวัน เย็น และควรกินให้ตรงเวลา มีใครไม่กินอาหารเช้าบ้างคะ เพราะฉะนั้นเราควรกินอาหารให้ครบนะคะ ใครกินอาหารไม่ครบ ไม่ตรงเวลาอาจจะทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารได้นะคะ 2. ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร 3. กินอาหารที่สุกสะอาด เราไม่ควรกินอาหารที่สุกๆดิบๆนะคะ อาจจะทำให้เราท้องเสียนะคะ 4. กินอาหารครบทุกชนิดและให้หลากหลาย อย่างเช่นอาหาร5หมู่แหละค่ะ หลากหลายแล้วก็กินให้ครบนะคะ 5. ควรเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะคะ เคี้ยวช้าๆ เพราะอาจจะทำให้ติดคอได้นะคะ 6. ควรใช้ช้อนกลางตักอาหาร ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ช้อนกลางล้างมืออะไรประมาณนี้นะคะ จะทำให้เรามีความสะอาด เราก็กินช้อนของเรา เขาก็กินช้อนของเขา แบบนี้จะรู้สึกว่าสะอาดและปลอดภัยจากการติดเชื้อโรคต่างๆได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ7 ไม่ควรเล่นหรือพูดคุยขณะรับประทานอาหาร จะทำให้เกิดการติดคอ การสำลักนะคะ หรือทำให้เศษอาหารเนี่ยกระเด็นไปหาผู้อื่น จะทำให้เกิดความ น่ารำคาญ น่ารังเกียจต่อเพื่อนๆในขณะที่รับประทานอาหารอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อควรปฏิบัติในการกินอาหารมีทั้ง7ข้อให้นักเรียน หมั่นศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การเรียนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ นักเรียนคงทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอาหารดีมีประโยชน์มีอะไรบ้าง และอาหารที่ไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้าง ขอให้นักเรียนนะคะนำไปศึกษาแล้วก็ หมั่นดูแลสุขภาพตัวเอง โดยการเลือกการรับประทานอาหารที่ถูก ต่อร่างกายนะคะ ทำอาหารกินเองได้ก็ทำเลยนะคะ มันเป็นผลดีของเราเอง ทำอาหารกินประหยัดแล้วก็สะอาด แล้วก็กินผักอะไรอย่างนี้นะคะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ส่วนอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรเนี่ย เราพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเกิดโรคอ้วนและภาวะต่างๆเข้ามา ค่ะในสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ